สวัสดีค่ะ เราชื่อปาล์มนะ เมื่อ 3 ปีที่แล้วเรารวมตัวตัดสินใจสร้างบ้าน โดยเริ่มจากการหาซื้อที่ดินแล้วจ้างสถาปนิกออกแบบบ้าน โดยตั้งใจว่าจะให้เป็นบ้านในฝันที่ติดริมน้ำและมีสวนสวยๆกับบริเวณกว้างๆ เป็นบ้านที่อยากใส่ทุกอย่างที่ชอบและใฝ่ฝันรวมไว้อยู่ในนี้จะเป็นห้องสมุด
ไม่ว่า
สวนกุหลาบ ห้องนั่งเล่นกับวิวสวยๆสระว่ายน้ำ
ห้อง
ต้นไม้ใหญ่ และอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะ ตอนนี้ผ่านมาเกือบ 3 ปีแล้ว บ้านในฝันของเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ใกล้ความจริงเข้าไปทุกที นี่จะเป็นที่รวบรวมบันทึกเรื่องราวของการสร้างบ้านของเรา รวมทั้งอัปเดตความคืบหน้าของการสร้างบ้านหลังนี้ ให้เป็นบ้านในฝันที่แท้ทรูของเราค่ะ ลืมบอกไปว่าบ้านหลังนี้เราตั้งชื่อเขาว่าเรือนอิ่มลาภ ไว้วันหลังเราจะมาเล่าที่มาที่ไปของชื่อนี้ให้ฟังนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ